สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการ เปลี่ยน ถ่านรีโมทนะครับ ของ Toyota Fortuner นะครับ โฉมปีปัจจุบันนะครับ นี่นะครับมัน จะ แตกต่างจากโฉมก่อนๆนะครับ เพราะโฉมโฉมนี้จะเป็น ไม่มีไม่มีดอกคือเป็น push start นะครับ ถ้าโฉม เดิมแต่ก่อนของ Toyota จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นโฉมใหม่แล้วครับ ในรถแจ้งเตือนนะครับว่าแบตเตอรี่ ของรีโมทอ่อนนะครับมันจะมีแจ้งเตือนอยู่ในรถนะครับ อันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันโดยใช้ แบตเตอรี่นะครับที่หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ นี่ครับนี่ผมก็ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ แบตเตอรี่ ถ่านเป็นถ่านกระดุมนะครับ รหัส ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับขนาดสามโวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลย นี่นะครับตัวนี้จะมี ที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับล็อก ล็อกตัว กุญแจนะครับเราให้เราปลดล็อกตัวนี้ โดยเลื่อนมาทางด้านขวามือนะครับ กดเลื่อนมาทางด้านขวามือแล้วก็ ดึงดอกกุญแจออกมานะครับ เราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับใช้เฉพาะดอกกุญแจดอกนี้อย่างเดียวนะครับ พอเราดึงดอกกุญแจออกมาแล้วครับ เราจะเห็นด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยจะมีรูอยู่นะครับ เนี่ยจะมีรูตรงนี้สำหรับ สอดใส่ ดอกกุญแจดอกนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสอดใส่ตรงนี้นะครับ อพอเราสอดไปแล้วเราบิดนะครับบิดเอียงๆนิดนึง บิดบิดเบาๆนะครับบิดเบาๆก็ จะง้างออกมาเลยนะครับ ง้างออกมานะครับ ก็จะแยกเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ ง้างออกมาด้านในแล้ว ต่อไปให้เราถอดแผงวงจรนะครับแผงวงจรควบคุมตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้ออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาก็จะเห็น ฐานกระดุมอยู่ด้านในนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ กับที่เราซื้อมา จาก ร้านสะดวกซื้อนะครับ ยี่ห้อ Panasonic เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็แกะ แบตก้อนเดิมออกก่อนนะครับ แกะออกมาแล้ว นี่นะครับ ดูด้วยนะครับอ่าด้านนี้จะเป็นขั้วลบนะครับด้านนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เราดูว่า เราต้องเอาด้านขั้วลบใส่ไปด้านในนะครับเราก็เอาขั้วบวกมาด้านนอกนะครับถ้าเราใส่ผิดด้านอย่างเงี้ย แบบเนี้ยมันจะไม่ติดนะครับมันจะกดรีโมทไม่ได้นะครับ เราต้องเอาใส่ไปด้านเดิมนะครับอ่าจำตอนที่เราแกะออกมาด้วยนะครับ ต่อไปเราก็มาแกะ ซองเจ้าถ่านกระดุมตัวนี้นะครับ แกะออกมา ก็ ด้านนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกยาวนะครับให้เราเวลาเราแกะหรือสอดใส่นะครับให้ใส่ ให้ใส่เอียงเอียงไปด้านนี้ก่อนนะครับพอมันจะล็อก ล็อกตรงเม็ดถ่านกระดุมนะครับสองด้านแบบนี้นะครับ พอล็อกได้แล้วนะครับเราก็แค่กดลงไปนะครับ อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ ค่อยๆบีบลงไปนะครับ เนี่ยพอเสมอกันแล้วด้านนี้นะครับค่อยๆบีบลงไปนะครับ แนบสนิทหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ใส่ ดอกกุญแจเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเราก็กดล็อกได้เลยครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ครับง่ายๆนะครับ สามารถเปลี่ยนกัน ได้เองที่บ้านนะครับไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเลยนะครับเพราะว่า เราใช้เฉพาะ ดอกกุญแจในนี้เป็นเครื่องมือเป็นที่งัดได้เลยนะครับไม่ต้องมีไขควงไม่ต้องมีเครื่องมือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ง่ายๆนะครับได้ด้วยตัวเองผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ โอเคครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ